นี่อันนี้เป็นต้นมะกอกน้ำฝีมือการปลูกของพี่เจี๊ยบเอง เราจะมาเก็บผลิตผลของเรากันอุ้ยมันร่วงแล้วอ่ะ
เอาร่วงอ่ะ เธอไว้ให้เราชิมสักสองลูกก็พอ
มันแก่ มันแก่ มันแก่
เราจะลองซิมันเป็นยังไง
อันนี้คือต้นมะกอกน้ำนะคะ ใครไม่เคยกินมะกอกน้ำแต่อยู่บนบก ถ้ามันแก่มันจะไม่อร่อย
เหรอ เป็นเสี้ยนไง
เนี่ย อันนี้ออกใหม่ๆเนี่ยอร่อยอย่างเงี้ย
อ๋อ ที่แรกได้ยินว่าจะไปเก็บมะละกอ
อันนี้ยังไม่เก็บ
อันนั้นยังเพิ่งลูกเล็ก
ใช่ เก็บอันนี้
ๆ โอ้โห เยอะจัง ดกอะเนี่ย
แล้วก็เป็นดอกขึ้นอีกมาอีกนะ
เออ
อันนี้มันร่วงอ่ะ มันสุกแล้ว นี่มะกอกน้ำฝีมือการปลูกของพี่เจี๊ยบอีกแล้วนะจ๊ะ ใครอยากกิน
โอ้ยังใหญ่เลย
เดี๋ยวกิน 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 กินโชว์
ส่องหน้าได้ไหมเนี่ย
ได้
จะแสบปะ
กินโชว์สดๆจากต้นเลย
น่าจะได้ขาวๆขาวมากเลย
มาดูนี่นะ
อ่ะ อันนี้เหมือนลูกไม่แก่
อือหือ
เปรี้ยวปะ
อือหือ
อือหือน้ำลายแตกเลย
เยี่ยม อือหือ ไม่มีเสี้ยนเลย อร่อยมาก
ยังอ่อนอยู่
โอเค pre-order ได้ ขายทุกอย่าง